พ่อกับแม่โกหกลิสา เจลลี่อันนั้นน่ะ พ่อเป็นคนเอาเข้ามาจริงๆ
มันก็แค่ธุรกิจอะ
มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายค่ะพ่อ สิ่งที่พ่อกับแม่ทำอ่ะ มันเป็นอาชญากรรม เราอาจทำให้คนตายได้เลยนะคะ
ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นน่ะพ่อไม่ได้ทำคนเดียวในโลกซะเมื่อไหร่ล่ะแล้วพ่อก็ไม่ได้บังคับให้ใครมาซื้อด้วยเขาเรื่องของเขาเอง
พ่อไม่รู้สึกผิดบ้างเลยเหรอคะ
รู้สึกผิดอะไรก่อนลิสา ที่บ้านเรามีกินมีใช้ลิสามีเงินไปซื้อกระเป๋าแพงๆพวกนี้ ก็เพราะธุรกิจนี้ทั้งนั้น
ลิสาไม่ต้องห่วงนะ พ่อกับแม่ทำธุรกิจกับคุณธนา ใครๆก็รู้ว่าเขาเส้นสายใหญ่โตขนาดไหนเขาไม่ปล่อยให้พ่อกับแม่ติดคุกหรอก
พ่อแน่ใจเหรอคะ ที่ลิสาเผาห้องทำงานพ่อเนี่ย เพราะลิสาเห็นคนเอาเอกสารพวกนี้เนี่ยไปซุกซ่อนไว้ในห้องทำงานพ่อเต็มไปหมด และตำรวจก็มาพอดี
อะไรอะคุณ นี่ ทำไมถึงได้มีลายเซ็นคุณแค่คนเดียวล่ะ นี่เขาจะให้คุณเป็นแพะรับผิดชอบคนเดียวเลยเหรอ
ก็ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่อง
ไม่ต้องค่ะพ่อ ถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์กับเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องซื่อสัตย์กับเขา